ในขณะที่ลูกฉัน ตาแป๋วมาก คือตาแป๋วไม่ไหว คือแบบดูรายละเอียดค่ะ ใครจะแต่งหน้าผมยังไงก็แต่งค่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ ยังไง ตาแป๋วมากนะลูกฉันอะตื่นแล้วแหละ แต่ตัดภาพไปที่ลูกเขยฉันเดี๋ยวนี้ ตัดภาพไปที่ลูกเขยฉัน ง่วงไม่ไหว คือแบบ เอ็นดูนางอะนางแบบ ขนาดแกดู
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
ขนาดหน้าสดอะยังน่า เอ็นดูเลยอะ คือแบบ
今日
คือไม่ได้แบบ
自分らしくご機嫌に過ごしたい。
หวีดความหล่อนะแต่แบบนางน่าเอ็นดูดูดิ ดูปากงุ้ยตั้งแต่แบบตื่นมาแล้วมั้ง
遠いこと動く日々の小さな幸せ。
ใครเหมือนเด็ก3 ขวบไปโดนปลุกมาแต่งตัวไปโรงเรียนเงี้ย
一つ二つ選ぶように身にまとった
แบบเอ็นดูอ่ะ ดูแต่งหน้าไปหลับไปแล้ว
SNS のおかげで
บินมาปลุกสิเอา
幸せの種を得る。